สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ อยู่กาญจนบุรีนะคะ นี่เดี๋ยวเจสสิก้าจะพาชมดอกไม้หน้าบ้านนะคะ อากาศดีดีค่ะ ฝนก็ปล่อยๆตก พี่วันไหม <laughs> ไปไหนมาไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวมา
น้องข้างบ้านนะคะทักทาย
ไปหาพี่มา
น้องข้างบ้านทักทาย น้องเจสสิก้านะคะ ไปไหนมา
ตรงนี้ก็ด้วยค่ะสวย
อันนี้เป็นดอกไม้พันธุ์เขาเรียกว่าไง พันธุ์อะไรนะ เอ้ย เรียกไม่ถูกอ่ะ <laughs> พอจะพูดนึกไม่ออก พันธุ์อะไรนะ โอ้ย เรียกว่าว่าถือเดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะคะ โอ้แม่เนมก็แบบนี้ค่ะ สไตล์แม่เนมนะคะ อันนี้ดอกไม้นะคะ ที่แม่เนมแยกไว้ปีที่แล้วนะคะ เมื่อ7 เดือนที่แล้วที่แม่เนมมา เห็นไหมคะ แยกไว้นะคะ เพราะว่า คือจะบอกยังไงดีอะต้นไม้นะคะแก่แล้วนะคะ ต้นชวนชมเนี่ย แก่แล้ว แล้วก็ทีเนี้ยมันจะขึ้นแบบประมาณนี้ค่ะเห็นไหมคะ ก็จะไม่ค่อยสวย แม่เนมก็ตัดข้อนะคะ ข้อแล้วก็ปักลงดินไว้นะคะ ได้10 กว่าต้นนะคะ เกือบ20 ต้นนะคะ ที่แม่เนมปักไว้นะคะ นี่นะคะ นี่ชวนชมต้นนี้นะคะ เห็นไหมที่แม่เนมตัดไว้นะคะ นี่แม่เนมตัดไว้นะคะโอ้ มือดำเนี่ยนะคะ เห็นไหมตรงกลางที่แม่เนมตัดไว้นะคะ2 ต้นนี้นะคะ มี3 ต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวแม่เนมพาไปดูเนาะ ต้นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหม เห็นไหมไอตัวนี้ก็แยกออกไว้นะคะ เพราะว่าที่แรกๆเป็นต้นเล็กๆแกนๆนะคะ นี่ เมื่อ7 เดือนที่แล้วแม่เนมก็แยกออกไว้นะคะ3 กระถางนะคะ1 2 3 กระถางนะคะ พี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ชวนชมเนี่ยที่เนมแยกออกไว้นะคะ เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ต้น นี่19 ต้นรวมนี้เห็นไหมคะ นี่ เนมว่า20ต้นแหละอาจจะนับพลาดหรือเปล่านะเห็นไหมคะชวนชมเนี่ยชวนชมที่แม่เนมปลูกไว้นะคะฝีมือแม่เนมเนี่ยปลูกอะไรก็สวยนะคะคือไม่ได้อวยตัวเองนะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าเห็นไหมคะนี่ งามมากนี่แค่ปักนะคะแค่ปักลงไปนะคะเห็นไหมคะ ก้านนะคะตักแล้วก็ รอให้เสด็จเขาเรียกว่าไงอ่ะเขาจะเป็นยางเนาะรอเสด็จยางเสร็จปุ๊บนะคะแล้วก็ปักลงไปในดินนะคะนี่คือเป็นผลงาน7เดือนของแม่เนมนะคะเห็นไหม ที่แม่เนมมาทำไว้รอบที่แล้วนะคะ สวยมากพี่ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเพราะว่า คือต้องอยู่ข้างในก่อนเนาะรักษาความปลอดภัยอยู่ข้างใน <laughs> เดี๋ยวจะไม่รอดถ้าไปข้างนอกนะคะ นี่ก็ต้นดอกไม้นะคะเดี๋ยวแม่เนมยกตัวนี้ออกก่อน ยกตัวนี้ออกเพราะว่าตัวนี้เป็นกุหลาบหินเนาะ นี่แล้วก็ตัวนี้ดันเข้ามา ให้ญาติพี่น้องอยู่กลุ่มเดียวกัน นี่ อุ้ยขาดเห็นไหมคะถุงแบบนี้มันจะขาดง่ายเดี๋ยวแม่เนมต้องหากระถางปลูกใหม่ นี่ตรงนี้จะเป็น ชวนชมหมดเลยโอ้ยดอกกำลังสวยเลยเห็นไหมคะ แต่ตัวนี้แตกก้านไว้ค่ะเขาเรียกว่าไงนะเพาะไว้ เพาะก้านไว้ค่ะเห็นไหม เราก็เอาออกมาจากต้นนั้นนะคะ ชุมชนบทนะคะคือเราเขาเรียกว่าไงอ่ะเราเป็นคนบึด คนดอยเนาะเขาเรียกว่าดอยคนดอยอีกแบบหนึ่งแล้วก็ อยู่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ปลูกบนดอย <laughs> ชวนชมบนดอยนะคะ นี่ส่วนตรงนี้ เดี๋ยวพาไปชมอีกด้านหนึ่งเห็นไหม ขนาด นี่จานดาวเทียม <laughs> เรายังมีจานดาวเทียมนะ นี่อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่แม่เนมปลูกไว้นะคะที่แม่เนมเอามาจากกรุงเทพนะคะแล้วก็มา เปลี่ยนกระถางนะคะใส่ เอานี่ชวนชมอยู่ตรงนี้ก็มีนะคะต้นหนึ่งที่แม่เนมปักไว้เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ก็จะรอดหรือเปล่าไม่แน่ใจถูกปกคลุมไปด้วยแต่มันน่าจะรอดนะคะแต่ก็ไม่ค่อยสวยนะตรงนี้แม่เนมก็ปลูกไว้เมื่อ7เดือนที่แล้วตอน7เดือนที่แล้วก็ยังงามอยู่นะคะแต่ตอนนี้ก็เป็นป่าของดอกไม้ไปแล้วนะคะ ขึ้นแซมนี่ต้องดูชวนชมต้นนี้เห็นไหมคะ ดกมากเห็นไหมคะตั้งแต่แม่เนมตัดออกไปนะคะนี่จะให้ดูข้อ อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้อันนี้เห็นไหมคะ นี่ รอยตัดมีรอยตัดมีเยอะค่ะข้างในตรงกลางเห็นไหมคะถ้าสูงเกินไปแม่เนมก็ตัดทิ้งไปนะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะ
ขอมีหนา
นี่สวยมากชวนชมถ้าออกดอกนี้จะสวยมากเลยนะคะ
ดอกสวยน่าจะสวย
ใช่ค่ะ
นี่บ้านแม่
ตรงนี้ต้องตัดทิ้งนะคะ
ยูทูบ
อันนี้คือ ประตูทางเข้าบ้านเนมนะคะ กระจกตรงนี้คือ ที่แม่เนมบอกเนาะ <laughs> ว่า แม่เนมเตรียมที่จะสร้างบ้านนะคะได้มีการขนกระจกเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็คือ ติดโควิดมา2ปีเนาะนี่เข้าปีที่2นะคะก็เลยยังไม่ได้สร้างบ้านนะคะอันนี้คือกระจกอุปกรณ์ที่จะสร้างบ้านในนี้ก็จะเป็นพวกบานเกล็ดบานประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลงจอดมอเตอร์ไซค์เนาะนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหม <laughs> ก็อาจจะเป็นรกๆหน่อยทางเดินเข้าคืออุปกรณ์การก่อสร้างหรือว่ากระจกแล้วก็พวกขอบกระจกเหล็กนะคะ นี่มาทางนี้ พาชมดอกไม้นะคะคลิปนี้พาชมหน้าบ้านนะคะ จะให้เพื่อนๆดูต้นเงาะ ต้นนี้นะคะตั้งแต่สมัยพ่อเนมอยู่นะคะพ่อที่ยังมีพ่อแท้ๆนะคะ เงาะ เพื่อนเห็นเงาะไหม เงาะ <laughs> สูงมาก นี่ มัวแม่ นี่ต้นนี้เป็นต้นเงาะนะคะเพื่อนจ๋าแต่ว่า เงาะเนี่ยต้นนี้นะคะแม่บอกว่าเคยได้กินแค่ กินบางปีก็ได้กินบางปีก็ไม่ได้กินนะคะเห็นเงาะไหมคะ นี่ แต่ว่าปีนี้ก็ออกเยอะมากนะคะ นี่ต้นไม้ อะไรเด็กน้อยอยู่ข้างบ้าน <laughs> เด็กน้อยอยู่ข้างบ้านอะไร นี่ ยังวันยังเล่นไม่ได้ค่ะรอให้14วันก่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นบรรยากาศตรงนี้ไหมนี่ เห็นไหมคะบรรยากาศเราเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขานะคะหรือว่า เป็นบ้านปิล็อกนะคะต้องผ่านเขามาหลายๆโค้งหลายๆเขาเพื่อมาในหมู่บ้านกลางหุบเขานะคะเป็นเงียบสงบมากนะคะเพื่อนๆจ๋าเสียง เขาเรียกเสียงอะไรนะจักจั่นร้องตลอดเวลาให้ได้ยินเสียงไหมคะ ลองฟังนะคะถ้าไม่เนไม่พูดเนาะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นปลายฝนต้นหนาวเอ้ยไม่ใช่สิ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวอะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นฝนตกตกบ้างแดดออกบ้างถ้าคนไหนนะคะอยากมาเที่ยวหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวนะคะก็ เป็นช่วง ปีใหม่นะคะที่เขามาเที่ยวกันมาชมทะเลหมอกนะคะเพื่อนๆจ๋าบ้านเราเป็นทะเลหมอกที่ถ้าทะเลหมอกบ้านสีขาวนี้ทะเลหมอกลงมาถึงหลังคาโรงพักนะคะเนี่ยนี่คือโรงพักนะคะ ทะเลหมอกจะลงมาถึงนี่นะคะปิดคลุมไปขาวหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ ที่เป็นสีม่วงคือโรงเรียนตชด.วิจิตรวิทยาคารนะคะเลยเข้าไปถนนเส้นนี้นะคะเห็นไหมเดี๋ยวนะขึ้นไปถนนเส้นนี้จะเป็นโรงเรียนตชด.นะคะ ถัดมาข้างๆนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์หรือว่ารีสอร์ทอยู่ข้างๆจะเป็น เอกนะคะเอกโฮเทลนะคะจะอยู่ข้างๆ เราของเราที่นี่ก็นี่บ้านยายเนมอยู่นี่นะคะบ้านยาย <laughs> เห็นหลังคาไหม <laughs> นะคะถ้าเป็นซอยตรงนี้เข้ามาจะเป็นเอกโฮเทลนะคะ นี่ โต๊ะนั่งเล่นนะคะอยู่หน้าบ้าน โต๊ะนั่งกินกาแฟหรือโต๊ะรวมญาติ <laughs> เวลาใครมาก็จะนั่งกันตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะเป็นดอกไม้เพื่อนจ๋าเป็นดอกไม้ที่ แม่เนมหว่านเมล็ดไว้เห็นไหม ดอกดาวเรืองนะ นี่เห็นไหมคะ ต้องกั้นนะคะไม่งั้นแมวเข้าไปอึนะคะแล้วก็ต้นพริกค่ะเห็นไหม นี่ เห็นไหมคะเวลาเม็ดปลิวไปไหนนะคะก็จะขึ้นอยู่ตามนั้นนะคะเห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ ต้นมะละกอฝีมือแม่เนมเองนะคะอันนี้เป็นแขกดำนะคะเขาเรียกว่าแขกดำเพราะว่าเมื่อ7 เดือนที่แล้วแม่เนมเพาะนี่เส้นนี้แต่ว่ารอดอยู่6ต้นนะคะแม่แยกออกไปปลูกแล้ว4ต้นนะคะก็เหลือ2ต้นตรงนี้นะคะก็เอาไว้ให้ปลูกขึ้นตรงนี้เนาะ นี่กะเพรา สะเดาแม่เนมถอนทิ้งไปแล้วนะคะแม่เนมไปปลูกที่ไหนไม่รู้สะเดา แม่เนมลงไว้นะคะนี่นะคะบ้านนอกเรานะคะบ้านนอกเรามีความสุขนะคะไม่มีอะไรมากมาย อันนี้จะเป็นต้น
ย่า
นี่เห็นไหม
ย่าทำอะไรอ่ะ
นี่ เห็นไหมคะ
แม่นอนระบอกหรือเปล่า
ต้นนี้คือต้นเขาเรียกกวักเงินกวักทองเนาะ กวักเงินกวักทองค่ะ
ลูกคืออะไรคะ
ต้นนางอันนี้แมงมุมค่ะลูก นี่เหรอคะ spider
กลัว กลัว
กลัวค่ะนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศหน้าบ้านของแม่เนมเองนะคะเดี๋ยววันไหนที่วันไหนนะวันหน้านะวันหน้าเดี๋ยวเนมจะไป ให้ไปดูนะคะให้ไปดูหลังบ้าน สวนหลังบ้านมีทุเรียนมีอะไรเต็มเยอะแยะไปหมดนะคะเพื่อนๆจ๋าเจสสิก้าค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะลูก
บ๊ายบายค่ะ
เจสสิก้ามีความสุขนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในห้อง สี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะถึงเรากักตัว14วันเราก็อยู่บ้านเรานะคะเพื่อนๆจ๋า
ถูกมันยาให้ค่ะ
เจสสิก้ามี happy ไหมคะ
happy ค่ะ ไม่ได้กลับบ้านยายตั้งนาน
happy ไม่ได้กลับบ้านยายตั้งนานเห็นไหมคะ
อันคือบ้าน
โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะดูผมไม่เนี่ยมัดแบบหัวล้านโอเคนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เราก็เป็นชมสวนนะชมสวนหน้าบ้านหรือว่าลานหน้าบ้านเป็นดอกไม้เล็กๆนี่หลังคาบ้านเรายังเป็นแบบนี้นะคะ ทำไมหลังคาเราบ้านเรายังเป็นแบบนี้เพราะโควิดนะคะ ด้วยโควิดสถานการณ์โควิดเรายังสร้างบ้านไม่ได้ <laughs> เนาะความตั้งใจเรายังไม่สิ้นสุดนะคะเราจะต้องทำให้ได้นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะแม่เนมและเจสสิก้าขอตัวลาไปก่อนนะคะเรากักตัว 14 วันแต่ได้สูดบรรยากาศแบบสดชื่นมากนะคะ คือสดชื่นนะคือได้ออกมาแบบไม่ต้องอะไรอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนะคะก็กลับมาทำอะไรอยู่ที่นี่มันก็ยัง happy กว่าอยู่กรุงเทพในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ เห็นไหมเห็นภูเขาไหม กลับบ้านเรา รักรออยู่เห็นไหมคะสวยมากนะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you so much for come to my channel ค่ะ นี่นะคะหลังบ้านนะคะจะให้ดูก่อนนะคะ หลังบ้านก็เป็นโฮมสเตย์ค่ะโฮมสเตย์นะคะ เสียง จิ้งหรีดอ้าวไม่ใช่เสียงจักจั่นดังโฮมสเตย์อยู่หลังบ้านเราเองนะคะมีแต่ละบ้านเราหลังเดียวที่ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะ บ้านเราอยู่กลางโฮมสเตย์นะคะ ทางนี้ก็โฮมสเตย์นะคะ ทางนี้ เห็นหรือเปล่า นี่โฮมสเตย์ นะคะ